รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใคร เจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
กันก่อนว่านี่เป็นพรีเซนเตอร์คู่กันครั้งแรกหรือเปล่า
ใช่ครับผม
ครั้งแรก
ค่ะตอนทำงานนี่ราบรื่นสบายใจเฉิบเลยใช่ไหมคะว่าเคยเล่นละครด้วยกันมาก่อนแล้ว
ครับผมใช่
ก็ง่ายขึ้นค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะได้เป็นพรีเซนเตอร์ร่วมกัน
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีฮะ ดีใจครับ
รู้สึกไงบ้างเราเหมือนเป็นแบบเจ้าพ่อเจ้าแม่พรีเซนเตอร์รุ่นใหม่เพราะว่าแต่ละคนหลายตัวมาก
ก็ ครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีกี่ตัวฮะ
10 ตั้ง10
ไม่แน่ใจ
ว่าณเดชน์มีวันกี่ตัว
ก็ต้องถามคนดูครับว่าเห็นกี่ตัว
พี่ว่าของณเดชน์เนี่ยณเดชน์มีเป็น10ตอนนี้ออกมาแล้ว6ยังเหลืออีก4ที่ยังไม่ได้
น่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม
น่าจะประมาณนั้น
น่าจะประมาณนั้นนะไม่แน่ใจ
ฉายานี้บ้างคะเจ้าพ่อโฆษณา
ก็จริงๆก็ ไม่ก็เฉยๆฮะเพราะว่าจริงๆผมก็ไม่ได้เจ้าพ่อแหละครับผมครับ
แม่นะคะ
ญาญ่า ก็ไม่น้อยช่วงนี้
จริงๆคำว่าเจ้าแม่ก็ยังไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่ายังมีพี่ๆคนอื่นที่ยังมากกว่า
แต่ละคนก็มีโฆษณาของแต่ละคนไปก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เรานะ
เห็นไหม
ต้องถามก่อนว่าอย่างณเดชน์อย่างเงี้ยโฆษณามาหลายผลิตภัณฑ์เนี่ยยังมีร่างกายส่วนไหนที่ยังไม่ได้ใช้โฆษณาบ้างคะ
อุ้ยมีอีกเยอะเลยครับผม
เช่นอะไรลูก
ฟัน
ฟันครับฟันครับตาจมูก
ผมได้ยัง
ทุกอย่างฮะขนก็ได้ครับขนแขนอะไรเงี้ย
คือจะเอาทุกอย่างเลยเขาบอกว่าตอนนี้เราสินค้าทุกสินค้าเนี่ยคือมีเราอยู่ในนั้นแล้วล่ะ
ครับผม
ใช่ไหม
ครับก็ยังใช้ได้อยู่ครับ
จะยากสึกไงบ้างคะกับตำแหน่งพวกนี้อะไรเงี้ยเหมือนแบบ
ก็รู้สึกดีแหละค่ะที่ลูกค้าได้เลือกให้มาเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ
ค่ะ
อย่างญาญ่าค่ะเหมือนกับว่าโดนเปรียบเทียบว่าเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ของพี่อ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดนเปรียบเทียบกัน
เปรียบเทียบคู่กับพี่อ้ำพัชราภา
เปรียบเทียบไม่ได้ละค่ะ พี่เขาแบบสวย perfect ทุกอย่างค่ะยังไงพี่เขาก็ยังมีที่ของเขาหนูมา เปรียบเทียบไม่ได้เลยค่ะ
สองคนพอรับงานพรีเซนเตอร์คู่กันมันจะกลายเป็นตอกย้ำภาพไหมคะว่าเหมือนเป็นคู่กันเป็นพระนางในข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็แล้วแต่คนมองแล้วแต่คนคิดมากกว่าครับเพราะว่าจริงๆมันเราอยู่ในฐานะนักแสดงฮะเราอยู่ในฐานะแบบว่าคนในวงการมากกว่าครับผมเพราะว่ายังไงก็ต้องเจอกันในละครอีก2เรื่องฮะก็มีเกมร้ายเกมรักแล้วก็ธรณีนี่ใครครองด้วย ก็ไม่น่าเป็นเรื่องที่ต้องซีเรียสอะไรครับ
ยิ่งสนิทความสัมพันธ์ยิ่งขยับไหมล่ะจ๊ะ
ตอนนี้ก็เป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันครับ
ใช่ค่ะ
สนิทกันมากขึ้นไหมคะร่วมงานด้วยกันอะไรด้วยกันเยอะแยะไปหมด
ก็สนิทกันมากขึ้นครับครับผม
ไม่มีลุ้นเป็นมากกว่าพี่น้องแล้วหรอ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ก็สนิทกับพี่เขามากขึ้นเพราะว่าต้องเจอ มากขึ้น <laughs> เพราะต้องถ่ายละครด้วยกันค่ะแต่ก็ยังเป็นพี่น้องกัน
มีปัญหาปรึกษากันทุกเรื่องไหมคะ
ไม่เคยผมไม่รู้สิฮะไม่เคยคุยอะไรกับน้องเขาเลยครับปกติก็
ถ้าสมมติว่า คือนอกกองเนี่ยมีคุยกันบ้างไหมคือพอเราเล่นหรือเราถ่ายเราทำงานเสร็จเนี่ยมีคุยกันนอกรอบบ้างไหมลูก
ก็มีครับก็ถามว่าเป็นยังไงสบายดีไหมร้อนไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ต้องถามน้องเขาเป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็ต้องดูแลด้วย
ญาญ่าแต่อยากตอบอ่ะ
อ๋อ <laughs> ก็จะคุยเรื่องละครเรื่องงานอะไรแบบนี้มากกว่า
ก็ชวนน้องเขาต่อบท
แรงเชียร์เยอะไหมคะจากแฟนๆแฟนละครอะไรเงี้ยที่เราทราบอ่ะ
คนเชียร์เยอะไหม
แต่เจอจริงๆแฟนๆก็ไม่ได้แบบว่าเอ้ยเป็นแฟนกันนะเป็นแฟนกันนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่มีพูดหรอกครับผมเขาก็ดูที่ผลงานเขาบอกอยากให้เล่นละครด้วยกันอีกเล่นละครแล้วน่ารักกันดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะของญาญ่าล่ะคะแฟนๆของญาญ่าว่าไงบ้าง
ก็เหมือนกันค่ะคือไม่ได้บอกว่าโอ๊ยอยากให้เป็นแฟนกันอะไรแบบนี้แค่บอกว่าตอนที่เล่นละครแล้วมันคลิกแล้วก็อะไรเล่นละครแล้วดูดีอะไรแบบเนี้ย
มีแฟนละครฝากถามมาว่าณเดชน์มี สาวๆในใจหรือยัง
อ๋อครับตอนนี้ยังไม่มีใครครับผมครับอยู่ตัวคนเดียวอยู่ลำพัง
ไม่มีใครคุยด้วยเลยเหรอคะ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่คุยกับใครเป็นพิเศษอะไรเงี้ย
ก็ยังไม่มียังไม่มี
ปิดตัวเองป่ะครับปิดตัวเองป่ะ
ครับผม
ปิดตัวเอง
ไม่ได้ปิดตัวเองฮะแต่หลายๆอย่างมัน เดี๋ยวมันก็มาเองแหละผมว่ามันเป็นเรื่องของเวลามากกว่าว่าตอนนี้ผมก็ทำงานด้วยทำงานทุกวันเลยแล้วก็กว่าจะกลับบ้านก็ดึกมากอะไรเงี้ยฮะเวลาจะไปเจอใครหรือว่าไปหาเพื่อนยังไม่ค่อยมีเลยฮะครับผม
ญาญ่าล่ะคะมีใครเข้ามาไหมอะไรเงี้ยหรือโสด
ไม่มีเลยค่ะคือหนูก็คิดว่าตอนนี้คืออยากตั้งใจ เรียนแล้วก็ทำงานก่อนค่ะรู้สึกว่า ยังไม่ถึงเวลาด้วยค่ะก็อยากให้โตกว่านี้นิดนึง
อย่างที่เคยบอกว่าญาญ่าว่าไม่อยากมี puppy love
รู้สึกว่า จริงๆไม่ได้อยากไม่มีอะไรหรอกค่ะแต่คือหนูว่าตอนเวลามันถึงมันก็ มาด้วยเวลาด้วยคนที่ใช่อะไรแบบเนี้ย
ณเดชน์ถามถึงข่าวนี่บอกว่ามีคนทับทามให้เล่นละครกับเล่นหนังกับพี่อาร์มเรื่อง30อย่างแจ๋วนี่จริงป่ะ
อ๋ออันนี้ผมก็เพิ่งอ่านหนังสือพิมพ์ตอนเช้าเมื่อเช้าไปสับผมมาก็เห็นเหมือนกันฮะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าพี่เอยังไม่เคยคุยเรื่องนี้เลยฮะส่วนมาก เรื่องข่าวเรื่องอะไรแบบนี้ส่วนมากถ้ามีอะไรจริงๆถ้าเป็นอะไรจริงๆจริงๆพี่เอจะบอกผมนะแต่นี้พี่เอไม่ได้พูดอะไรเลย
จริงๆอยากเล่นไหมคะอะไรเงี้ย
อย่างที่เคยบอกไปฮะผมก็ยังไม่ค่อยกล้าเล่นหนังเท่าไหร่แต่ก็ถ้าเล่นกับพี่อ้ำก็ดีนะครับผม ครับ
ถ้าเล่นกับพี่อ้ำนี่ยอมโดดลงมาเล่น
ก็ต้องดูบทดูอะไรก่อนละฮะก็ต้องแล้วแต่ผู้ใหญ่ครับผมว่าเขาจะโอเคหรือเปล่า
แล้วพอเห็นชื่อเรื่องแล้วเป็นไงบ้าง30อย่างแจ๋ว
น่ารักดีนะคิดถึงคุณแม่ครับผม
โอ้ย บอกพี่อ้ำเลย
ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงพี่อ้ำฮะ
ล่าสุดที่สัมภาษณ์ที่พันวรการมาเขาบอกว่า คุณตู่ช่อง3ท้าบทามให้เล่นละครเขาบอกเขาอยากเล่นกับณเดชน์
อ๋อครับดีครับยินดีครับผมแล้วถ้ามีโอกาสได้เจอกันก็ดีครับ
จริงๆมีคุณตู่ได้ติดต่ออะไรมาคะ
อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมก็ต้องรอฟังข่าวดีจากพี่เอฮะมากกว่าครับผม
รู้สึกยังไงบ้างที่กลายเป็นพระเอกที่แบบ นางเอกหลายๆคนแบบว่า request ด้วยอะไรเงี้ย
ก็
เลย
จริงๆได้จริง ๆ ผมก็ไม่ใช่คนที่เล่นละครเก่งนะก็แต่ว่าก็อยากยินดีฮะที่ได้เจอนางเอกหรือว่าใครๆหลายคนไม่จำเป็นว่าต้องเป็นนางเอกด้วยเป็นพระเอกที่ไหนก็ได้ผมก็ยินดีเล่นด้วยหมดเพราะว่าเวลาเล่นกับคนที่เก่งกว่าเราเนี่ยเราจะได้แบบว่าดึงส่วนดีของเขามาใช้ด้วยก็ยินดีครับผม
ญาญ่าเหมือนกันแบบมีคนชื่นชมจัดผมว่าเป็นคนที่อยากได้เป็นลูกสาวอะไรเงี้ยแบบ
ดารารุ่นใหญ่ๆหลายคน
เย้
อยากได้หนูเป็นลูกสาวรู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกดีค่ะ ก็ อยากเป็นลูกสาวของทุกคน
วางตัวยังไงในวงการตอนนี้คือ
พอเราดังขึ้น
คือดังขึ้นอ่ะระวังตัวยังไงบ้าง
ก็อย่างแรกก็ต้องระวังตัวมากขึ้นค่ะ แต่หนูรู้สึกว่าเป็นตัวเองแล้วมันง่ายแล้วก็ทุกอย่างก็เลยไม่มีปัญหาค่ะก็พยายามเป็นตัวเองเหมือนเดิมตลอดไป
ไม่เปลี่ยน
ใช่ค่ะ
ไม่เปลี่ยนแปลง
ณเดชน์
ณเดชน์
ครับผม
วางตัวยังไงบ้างในวงการ
ก็ ยังก็วางตัวเหมือนเดิมฮะวางตัวเหมือนเดิมครับผม ครับก็ยังเป็นณเดชน์คนเดิมฮะเป็นไอ้หนุ่มขอนแก่นเหมือนเดิมครับผม
ถึงหลายๆคนจะมองว่าเราเปลี่ยนไปหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็คือเราก็ยัง
เหมือนเดิมครับคนที่รู้ดีที่สุดก็คือคนในครอบครัวแล้วก็คนใกล้ชิดครับผม
ค่าตัวเดิมเปลี่ยนไหมคะทุกวันนี้รายรับมันมากกว่าเมื่อก่อนอย่างเห็นได้ชัดละทั้งคู่เลยบริหารจัดการตัวเองยังไงกันบ้าง
สำหรับผมนะผมให้แม่จัดการให้เอาไปใส่แบงก์กินดอกเบี้ยอะไรเงี้ยเข้ากองทุนอะไรเงี้ยครับก็ให้คุณแม่จัดการให้ส่วนเราก็ ขอตังค์แม่ใช้เหมือนเดิมครับผม
แล้วตังค์ณเดชน์พกตังค์มาเท่าไหร่
ผมไม่พกตังค์เลยครับ
เอ้าเราอยากได้อะไรอ่ะ
ก็ขอคนอื่นกินเอาฮะ
แล้วมีความฝันจะซื้อบ้านหรือว่าซื้ออะไรให้คุณแม่หรือครอบครัวไหมคะ
บ้านที่กรุงเทพก็มีแล้วครับก็คงไม่ต้องมีอะไรที่อยากได้แล้วฮะก็ตอนนี้ก็ขอทำงานเก็บตังค์เรียนหนังสือให้จบก่อน อะไรอย่างนี้มากกว่า
ไม่มีของขวัญที่เรารู้สึกเราอยากให้ตัวเองนะคะแพ็กเกจท่องเที่ยว
ขอให้มีเวลาก่อนครับผมตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาเลยผมคิดว่า สักวันหนึ่งวันนั้นที่วันถึงวันของเราวันที่เราได้เป็นตัวเองเต็มที่มากที่สุดผมว่ามันก็น่าจะเป็นอะไรที่เราได้รีแลกซ์ตัวเองไปเที่ยวไปทำอะไรที่ตัวเองอยากทำอะไรเงี้ย
อย่างให้คุณแม่เก็บตังค์ให้ณเดชน์เคยเปิดสมุดบัญชีดูไหม
ก็มีถามบ้างครับถามบ้างนะนานๆทีถามครับผม
มันเซอร์ไพรส์ไหมคะ
สบายใจครับ รู้สึกสบายใจแล้วก็รู้สึกมีความสุขดีฮะเวลา แต่ว่าเราก็ไม่อยากใช้ฮะเราก็เก็บไว้ดีกว่าครับ
10 หลักได้ยัง
อุ้ยไม่ถึงฮะ7 หลักนี่แหละครับผม
แต่ก็คือเป็นสิ่งที่เราทำงานหามาตลอดเวลาตั้งแต่เราเข้าวงการมาใช่ไหม
ถูกต้องครับ ครับ
ญาญ่าล่ะคะบริหารชีวิตการเงินตัวเองยังไงบ้าง
คือเรื่องเงินอะไรแบบนี้คือหนูไม่ได้จัดการอะไรเลยค่ะคือคุณแม่จะใส่เข้าไปในแบงก์อย่างเดียว
แล้วหนูใช้ยังไงคะ
จะพูดยังไงให้ดีคะคือหนูไม่ค่อยได้จ่ายอะไรด้วยตัวเองค่ะคุณแม่กับคุณพ่อจะจ่ายให้หมด
ฉะนั้นก็แทบจะไม่ได้ใช้เลย
ใช่
สองคนตั้งเป้าไว้กับชีวิตตัวเองยังไงบ้างณวันนี้จริงๆถือว่าจุดที่พีคที่สุดหรือยัง
ไม่รู้ค่ะต้องดูว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่แค่นี้ก็ happy แล้ว
ก็เหมือนกันครับตอนนี้ก็ อย่างลงยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ฮะเรื่องเวลาเรื่องการเรียนอะไรแต่ว่า อย่างก็โอเคครับเพราะว่าเราก็มีคนที่รักเราอยู่แล้วเราก็ดีใจมากแล้วฮะมีคนดูละครเรามีคนให้กำลังใจเราก็ดีมากพอแล้วฮะก็ รอถึงว่าอนาคตจะเป็นยังไงเพราะเวลาก็ไปตัดสินเป็น เรื่องของการตัดสินทุกอย่างเวลาคือการตัดสินอะไรอย่างเงี้ยก็ดูไปต่อไปว่าอนาคตผมจะเป็นยังไงผมจะยังเป็นเหมือนเดิมต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยก็รอดู
เราจะรักษาระดับของเราไว้ยังไงบ้างให้มันอยู่ ตรงเนี้ยให้อยู่ระดับนี้อะไรเงี้ยเพราะว่า บางคนแบบว่ามาเร็วไปเร็วอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันอยู่ที่ การกระทำตนมากกว่าคือการประพฤติตัวเราถ้าเราเป็นเหมือนเดิมตั้งแต่แรกที่เราเข้าวงการนะคนก็จะไม่มองว่าเราเปลี่ยนไป อาจสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองว่าเปลี่ยนไปได้อาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เราเปลี่ยนหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราต้องเป็นคนที่เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมให้เข้ากับเรามากกว่าแทนที่เราจะให้คนอื่นมาเปลี่ยนเราอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ค่ะหนูก็ว่ามัน ขึ้นอยู่กับฝีมือค่ะก็ถ้าพัฒนาฝีมือต่อไปแล้วคน เห็นแล้วเหมือนเพราะว่ารู้สึกว่าหนูอยากเป็นนักแสดงที่มีฝีมือค่ะหรือว่าถ้าคนเห็นว่าเป็นนักแสดงที่มีฝีมือก็ happy แล้วแล้วถ้ามีคนรักต่อไปก็อยู่ได้นานใช่ไหมคะ
อยู่แล้ว
<laughs>